วันนี้ก็จะมาทำไก่ทอดหน้าโรงเรียนนะครับ สูตรทำขายเอาไปขายหน้าโรงเรียนก็ได้ทำแล้วก็ไปรับลูกที่โรงเรียนได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปซื้อเขาง่ายๆ วัตถุดิบก็ง่ายๆ แค่สั่ง GrabMart สบายๆ ไม่ต้องออกไปซื้อเอง GrabMart เขามีชุด Ready to Cook เซตเมนูพร้อมปรุงจาก Ajinomoto สั่งทีเดียวก็ได้วัตถุดิบพร้อมเลยนะครับ แถมเลือกวัตถุดิบเพิ่มเติมได้อีก รวมมาให้แล้วเมนูง่ายๆ ที่ใครๆก็ทำได้ นี่มีเมนูของผมด้วย สะดวกสบายอยู่บ้านนี่ไม่ต้องออกไปซื้อเลยนะครับ แค่สั่ง GrabMart ของก็มาส่งแล้วนะครับ รวดเร็วทันใจ เรียบร้อย เริ่มทำกัน
Okay.
ไก่ที่ใช้นี่เราใช้สันในไก่นะครับ แล้วมีไข่เกล็ดขนมปัง อันนี้จะเป็นแป้งทอดกรอบ รสดีรสไก่นะครับ ก็จะ ขยำด้วยรสดีรสไก่ ปรุงรสอย่างเดียวเลยนะครับ อย่างอื่นไม่ต้องใส่ ขยำเลยนะครับ ขยำให้เข้ากัน ขยำเสร็จแล้วก็จะมาเสียบ ไม้เสียบลูกชิ้น เสียบเข้าไป ไก่เสียบไม้เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็จะมา คลุก แป้งทอดกรอบ ไก่ที่คลุกแป้งไว้ก็จะมาชุบไข่ แบบนี้ ชุบไข่ เสร็จแล้วก็ตามด้วย เกล็ดขนมปัง นี่ แบบนี้ ทอดเลย การทอดนี่จะทอดด้วยไฟอ่อนนะครับแน่ทอดจนเหลืองกรอบแบบนี้เลยใช้ได้แล้วพอ
Okay.
ไก่ทอดหน้าโรงเรียนขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ ดีนะครับนี่ครับวัยเรียนทีมงานมากันครบครันเลยนะครับ ปามี่นินจาจินนี่โฟตี้น้ำจิ้มก็ตามชอบเลยนะครับเป็นซอสพริกซอสมะเขือเทศมายองนอสมายองเนสก็ตามชอบเลย ตอนนี้ GrabMart ก็มีโค้ดส่วนลดนะครับสำหรับแฟนเพจโหน่งโชว์ กดตามโค้ดได้เลยนะครับ แล้วรับส่วนลดกันไป ที่นี่นี่กินกรอบมาก เป็นไงครับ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  โอ้